สวัสดีค่ะ ก็ผมมาอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มแล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่นหนาวมากเลยเกิดหูและหัวอันใหม่ เพราะว่าแบบ หนาวสุดๆ จะเป็นไข้แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่อะไรจะให้ดูบางอย่างที่แบบว่ากรี๊ดมากอะนะ เห็นไหม Forever 21 Sale นะคะ แต่ที่จะให้ดูคือนี่5 ชั้นเป็นตึกใหญ่มากๆ แล้วแบบเซลล์ทั้งตึกราคาจะแบบ เหลือหลักร้อยอะอย่างรองเท้าเงี้ยก็แบบ300 400รองเท้าบูทแบบสวยๆเลยนะ เหลือ600 700คือแบบอลังการมาก อยากจะเข้าไปถ่ายข้างในให้เห็นแต่ว่าเขาห้ามถ่ายก็เลยอยู่ได้แค่นี้แล้วก็ มันมีทุกอย่างจริงอะอันนี้คือถนนที่มดเดินอยู่นะคะ มันคือ Shibuya นะ แต่ว่ามันก็เป็นซอยที่เดินเข้ามาแล้วก็จะมีแบบ ฝั่งนั้นถ้าเห็น อันนั้นก็จะเป็น Hermes นะคะ แล้วมดก็ไปสอยตัวนี้มา Bershka มานะคะ เดี๋ยวคงเปิดถุงให้ดูกันที่สอยเพราะว่า สวยมากจริงๆ แล้วก็ต้นเดือนหน้ามดจะต้องผจญอุณหภูมิติดลบอีกแล้วนะคะ ก็ยังไงติดตามแล้วกันว่ามดจะได้ไปไหนอีกนะ ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อค่ะ